Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc.
โอ้ แน่ นี่คิวสามเพียงแค่วันละสิบนาทีนะ นายจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงกว่านักปั่นจักรยานโอลิมปิกด้วยซ้ำไป โอ้โห ดูขาดิ โอ้คิวสี่ด้วยท่านี้วันละแค่สามสิบนาทีเนี่ย นายจะมีกล้ามเนื้อส่วนขาไปถึงเท้าเนี่ย แข็งแกร่งมาก ก็โอ้ฉันเห็นแล้วฉันยังอิจฉาเลย แต่เสียดายฉันไม่มีอย่างแก เออเป็นไงแหมการซิทอัพเนี่ยนะ คุณจะได้ทั้งกล้ามเนื้อส่วนบนส่วนกลางแล้วก็ส่วนล่างในครั้งเดียวเลยนะ โอ้โหฟิตฟิตฟิต โอ้ติ๊ก นายเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลยนะเนี่ย มากกว่าสามชั่วโมงแล้วที่นายปั่นไม่หยุดเลยแข็งแรงจริงๆ เยี่ยมไปเลย เอาไปด้วยคน
กิ้วกิ้วกิ้ว กิ้ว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 
กิ้ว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 เอ้าได้สิ แล้วต้องควบคุมอาหารด้วยนะ วิธีนี้แหละ ฟิตชัวร์ firm ชัวร์
กิ้วกิ้วกิ้ว
กิ้ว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  กิ้ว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  เอางี้ดีกว่า เรามาดูกันว่าวิธีธรรมดาธรรมดาอย่างออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารเนี่ย มันจะช่วยลดน้ำหนักแล้วก็ช่วยรักษาหุ่นได้จริงหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวผมหาอาสาสมัครให้ครับ
อืมงั้น ไปกันเลย
และนี่ก็คือน้องมะเหมี่ยว อาสาสมัครของเราครับ เห็นอย่างนี้แต่ก่อนเธอเคยเป็นนักร้องได้ออกอัลบั้มมาแล้วนะครับ และเมื่อเข้าสู่วัยมหาวิทยาลัย เธอก็ได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ของคณะ แต่แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึง
หลังจากจบมหาลัยใช่ไหมคะก็เริ่มทำงานที่นิตยสารญี่ปุ่น เป็นสไตล์แบบกินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยทุกเย็นก็จะต้องแบบได้ทานอาหารฟรี แล้วก็เป็นบุฟเฟ่อะไรเงี้ยจนแบบประมาณปีหนึ่งอะขึ้นมา ประมาณสิบโล
และนี่คือการชั่งน้ำหนักและวิเคราะห์องค์ประกอบร่างกาย เพื่อนำไปออกแบบการออกกำลังกายของน้องมะเหมี่ยวนะครับ ซึ่งผลก็มีดังนี้ มะเหมี่ยวมีมวลไขมันอยู่ในขั้นสูงกว่าปกติถึง สี่ กิโลกรัม และมวลกล้ามเนื้อน้อยกว่าปกติอยู่ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม ดัชนีมวลกายสูงกว่าปกติ ปริมาณไขมันร้อยละอยู่ในภาวะอ้วนอย่างมาก
การออกกำลังกายของน้องคนนี้ก็คือว่า อันแรกก็คือจะออกกำลังกายเพื่อที่ช่วยการเผาผลาญไขมันนะครับ อันที่สองก็คือจะต้องเสริมสร้างให้ให้มวลกล้ามเนื้อเขาเนี่ยมากขึ้น ทางนี้เนี่ยเราให้เขาเริ่มที่ สาม วันต่อสัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นทางด้านเป็นแอโรบิกซะสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วก็อีกประมาณ สามสิบ นาทีเนี่ยจะเป็นเรื่องการเสริมสร้างด้วยการเล่นเล่น อุปกรณ์ที่มีแรงต้านเพื่อจะทำให้มวลกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น การออกกำลังกายนะครับจะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มการเผาผลาญพลังงาน การออกกำลังกายก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับเช่นการออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่นการวิ่งการเดิน นอกจากจะทำอย่างนี้แล้วเนี่ยเรายังจำเป็นที่ต้องแบบเสริมสร้างให้ให้มีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นด้วย โดยการแบบเล่นออกกำลังกายที่แบบเป็นการใช้แรงต้านเพื่อที่จะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ การเผาผลาญพลังงานในขณะพักนี่ก็จะดีขึ้นนะครับ สิ่งที่จำเป็นอีกอันหนึ่งก็คือต้องควบคุมอาหารด้วย เพราะว่าถ้าไม่ควบคุมอาหารน้ำหนักก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง
เขาให้วิ่งติดต่อกัน สามสิบ นาที แล้วก็ตามด้วยเล่นพวกเวท แบบทุกเครื่องเลย เซตละ สิบสอง ครั้ง ช่วงแขนอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยมีแรงแบบยกแล้วแบบปวดมากเลยอะไรเงี้ย รู้สึกว่าไม่หนักเกินไปนะ เพราะว่าเทรนเนอร์เขาก็บอกอยู่แล้วว่าวันนี้เป็นแบบเหมือนจุดเริ่มต้น ยังไงก็จะสู้เพื่อแม่ค่ะ สองวันแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะเปลี่ยน ไขมันเป็นกล้ามเนื้อได้ สอง กิโลเลย ที่จริงถามว่ามันยากไหม มัน มันก็เหนื่อยนะ จากวัน วันแรกเนี้ยเราก็นึกว่ามันธรรมดาธรรมดาแบบเราทนไหวใช่ไหม แต่ว่าพอเรื่อยๆขึ้นมาเงี้ย เทรนเนอร์เขาจะปรับคอร์สขึ้นมาเรื่อยๆ เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มเซต อยู่ที่ใจอะค่ะ ถ้าเกิดแบบเออใจว่าไหวมันก็ต้องไหวใช่ไหม เพื่อความผอมสวยของเรา
เพื่อป้องกันไม่ให้เราอ้วนมีอยู่สามอ ออ่างแรกคือออ่างอาหาร ออ่างอาหารพยายามจะกินอาหารให้ครบห้าหมู่ หลีกเลี่ยงอาหารหวานจัด มันจัด และเค็มจัด พวกขนมหวาน พวกน้ำอัดลม กินแต่น้อยที่สุด อย่าใส่น้ำตาลลงไปในก๋วยเตี๋ยว อย่าใส่น้ำตาลลงไปในกาแฟ พวกอาหารผัดผัดทอดทอดหลีกเลี่ยง กินผักผลไม้เยอะๆ มันจะมีไฟเบอร์ไปดูดซึมเอาไขมัน เอาน้ำตาลออกจากร่างกาย จะไปงดอาหารมื้อใดมื้อหนึ่งไม่ได้ มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด ถ้าเราไม่ได้กินข้าวมื้อเช้า เราจะไปหนักเอามื้อกลางวันและมื้อเย็น มื้อเย็นกินเสร็จเข้านอน มันก็เลยทำให้เราอ้วนได้พลังงานไม่ได้ใช้ ออ่างตัวที่สอง ออ่างออกกำลังกาย การออกกำลังกายคือการเผาไขมัน ออ่างตัวสุดท้าย ออ่างอารมณ์ บิวอารมณ์ให้ได้ว่าเราไม่อยากอ้วนสร้างแรงจูงใจเสร็จ เราต้องใช้สามสอเสือสกัด สะกด สะกิด เวลาเจออาหารอร่อย ตีมือตัวเองไว้ อิ่มแล้วจงหยุดเดินหนีรวบช้อน
หลังจากเล่นไปได้ครึ่งทาง ก็มาถึงจุด checkpoint กันแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อวัดผลก็เป็นที่น่าพอใจครับ สามารถลดน้ำหนักได้ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัม และน้ำหนักมวลไขมันลดลงถึง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม และมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาถึงเกณฑ์ปกติแล้ว ซึ่งใช้เวลาครึ่งเดือนเท่านั้น ดูเหมือนว่าจะเป็นพัฒนาการที่ดี แต่แล้วหลังจากนั้น
สูสีเมื่อวาน
เท่ากันเหรอ
ใกล้เคียงนะ
โอ้นี่หน่วยจะตายฉี อาทิตย์นี้เนี่ยพอดีติดวันหยุดยาวหายไปไม่ได้เข้าฟิตเนสมาสี่วันก็เลยไปเที่ยวไปทาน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 มากลับมาโหเทรนเนอร์กรี๊ดเลย <laughs> น้ำหนักขึ้น
ช่วงที่หยุดยาว สี่ วัน ก็กลับมาน้ำหนักเพิ่มขึ้นกิโลกว่าๆครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนโปรแกรมโดยที่เน้นเป็นที่ cardio ซะเยอะ ลด weight ลงมานิดนึง เพื่อที่เราจะเอาไขมันส่วนเกินออก
โหดขึ้นเรื่อยๆค่ะก็คือมันเป็นผลกรรมของเราเองเนี่ยแหละค่ะก็ถ้าเกิดทานน้อยๆเนี่ยควบคุมอาหารเทรนเนอร์คงไม่โหดกับเราแบบนี้
เมื่อเข้าถึงโค้งสุดท้ายทางเทรนเนอร์ของเราจึงต้องเข้มงวดกวดขันกับการออกกำลังกายและการควบคุมอาหารมากขึ้นถึงช่วงนี้มะเหมี่ยวต้องเพิ่มการออกกำลังกายในช่วงเช้าทั้งที่บ้านและบางวันก็มาเล่นกันที่ยิมเลยทีเดียว และผลการชั่งน้ำหนักครั้งสุดท้ายก็มาถึง น้ำหนักของมะเหมี่ยวลดลงเหลือ ห้าสิบหกจุดเก้า กิโลกรัมมวลไขมันก็ลดลงจากเดิม ยี่สิบจุดแปด มาเหลือ สิบเก้าจุดสาม กิโลกรัมแม้จะยังลดไม่ถึงเกณฑ์ปกติแต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ
ตัวนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน้ำหนักเปลี่ยนน้อยนะฮะแต่แต่ว่าน้องต้องคุมอาหารมากขึ้นเพื่อถ้าให้ก็คือต้องการให้คุมพวกเรื่องแป้งน้ำตาลต้องลดพวก soft drink ลง ถ้าเป็นไปได้พยายามอย่าทานทานน้อยที่สุด soft drink ก็เป็นน้ำเปล่าถ้าลงได้อีกสักประมาณห้าสิบสาม ห้าสิบสี่เนี่ยก็น่าจะโอเคแล้วกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อการเผาผลาญพลังงานในแต่ละวันถ้ายิ่งมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นการเผาผลาญพลังงานก็จะสูงขึ้นนะครับแต่ว่าเล่นเวทแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะบึกเป็นไปไม่ได้เราไม่มีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของเหมือนเพศชายที่จะทำให้เราขึ้นเป็นลูกๆอย่างนั้น
และต่อจากนี้ก็เป็นคำแนะนำสำหรับผู้ที่อยากออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านด้วยตัวเองนะครับ
การเดินอะไรเงี้ยเดินรอบบ้านเดินในหมู่บ้านเดินปั่นจักรยานวิ่งจ็อกกิ้งอ่าได้หมดเลยครับอันนี้ถือว่าเป็นการ cardio ก็คือช่วยลดไขมันแล้วก็ช่วยให้ให้หัวใจเราแข็งแรงขึ้น cardio ก็อย่างน้อยนะครับวันหนึ่งประมาณ สามสิบ นาทีครับสามวันต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของ weight training เนี่ยก็คือเล่นทุกกล้ามทุกส่วนของร่างกายครับวันเว้นวันก็ได้ครับสบายๆครับวันละประมาณอย่างน้อย สามสิบ นาทีครับท่าท่านี้ก็เรียกว่าท่า squat นะครับการย่อขาเนี่ยเรียกว่า squat การยกแขนขึ้นเนี่ยเรียกว่า front raise เป็นการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกต้นขานะครับแล้วก็การที่เรายกมือขึ้นก็จะบริหารกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่เสร็จแล้วก็ถ้าสำหรับผู้หญิงก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับท่าที่สองก็ถ้าชื่อฝรั่งก็เขาเรียกว่าท่า plank นะครับก็จะเป็นท่าเกร็งหน้าท้องแล้วก็เกร็งลำตัวขึ้นมาก็จะช่วยให้ตั้งแต่หน้าท้องจนถึงแผ่นหลังนะครับออกแรงเกร็งถ้าเริ่มใหม่คือเริ่มจาก สามสิบ วินาทีครับพอนานที่สุดก็คือ หนึ่ง นาทีครับประมาณ สองถึงสาม เซตเหมือนกันครับท่าหลังแขนนี่เรียกว่า tricep extension ครับยกแขนขึ้นกล้ามเนื้อที่ทำงานก็คือบริเวณหลังแขนเวลาเล่นเนี่ยสำคัญคือเราอย่าขยับข้อศอกมาด้านหน้าขยับแค่แขนขึ้นมาด้านบนอย่างเดียวขยับขึ้นมาให้สุด สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งเหมือนกันแล้วก็ สองถึงสาม เซตครับ
แม้รายการของเราจะมีกำหนดการติดตามครั้งนี้เพียงหนึ่งเดือนแต่มะเหมี่ยวก็สัญญาว่าจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอต่อไปเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองสู้ต่อไปนะมะเหมี่ยว
How does it feel in my arms? How does it feel in my arms?